แยกนี้เป็นแยกที่ รถติดมาก ช่วงเย็น ช่วงเย็น เออ ไม่ใช่ช่วงบ่ายๆนี่รถติด เขาก็จะติด ติดคักอีหลีเดะตรงนี้ มันเป็นเพราะอะไร ช่วงเด็กน้อยเลิกเรียนเช้า โอ๊ย เจ้าคือบ่เข็นออกข้างนอกแหน่พ่อใหญ่ <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงที่รถติด เจ้าก็บ่เข็นออกเนาะ เข็นแอบแอบก็ได้เด้อ เข็นแอบแอบนี่แหละ ชั่วเด็กน้อยเลิกนี่แฮ่งติดคักติดยาวเลยล่ะ อืม ติดเป็นติด มันเป็นช่วงตลาดนัดนำ มันก็เลยต้องติด ติด อืม นี่ยังว่าถือว่ายังว่าไปได้เรื่อยเรื่อย นี่ยามมื้อแลงนี่จอดแง็กเลย ซั่วเด็กน้อยสิเลิก ลำมาห่าลางเทื่อฮอดบ้านสี่โมงแลง ขนาดใกล้ใกล้เดะ แถวนี้ติดแต่หม้องออกโรงเรียนน่ะ มัน มันเป็นช่วงที่เป็นตลาดสี่แยกสองสี่แยกเนาะ เอ๊ย สี่แยกสามแยก สี่แยกสามแยก แยกไปแยกมา รถก็เลยติด ติดบักยาวเหยียดเนี่ยเนี่ยเนี่ยขากลับสิเป็นจั่งซี้ล่ะ อันนี้ยังว่าน้อยนะ เพราะว่าถ้าเด็กน้อยเลิก พู้นน่ะ จนฮอดปากทางเข้าโรงเรียนเด็กน้อยเดะนี่ เนี่ยจะติด มันจะติดตรงนี้แหละ ฮอด ฮอดซื่อหนทาง เข้าโรงเรียน ร้านพอดีว่า โอ้ จัดปัดพอดี เมื่อวานยาวเหยียด เข้ามาในป่านี่แหละ อื้อฮือ บ่แม่นป่าแท้แท้นะ ป่าแบบ อื้อฮือ